ออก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 มาแล้วจ้า
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูที่ว่ารอบรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศในประเภท30ไปผายดูที่ว่านาวดูที่ว่านายหัวพอดูที่ว่าพรนภัสรานั้นชื่อเป้งสุพรรณครับดูที่ว่าเป้งสุพรรณเที่ยวนี้จะเป้งจริงหรือไม่ในเมื่อเจอกับสิงห์ลำน้ำครับดูที่ว่าสิงห์ลำน้ำเรือดังเรือดีจากเมืองชาละวันจังหวัดพิจิตรครับไล่บนไล่มีไล่ขยี้ไล่กอดคอไล่กอดคอดูที่ว่ากอดได้จะแซงได้หรือไม่ได้
กอดได้แสงได้หรือไม่ได้พี่เจรอิ่มฤทัยบวกกับพี่นรงค์อิ่มฤทัยสองสีพี่น้องภายในนามสิงห์ลำน้ำไอหมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมมาดีเหลือเกินเว้ยสนามแบบนี้ไอหมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมอยู่ร่องน้ำสีแดงยังภายแรงแสงอยู่เหลือใต้ในน้ำพรนภัสราก็บอกว่าไม่เดินไม่ย่อไม่ต่อไม่แต่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปหาภายสไตล์อย่างนี้ไม่น่าจะสู้พรพระเจ้าเสือได้แล้วครับพี่น้อง
พายอย่างนี้น่ากลัวป๋าหวัดบอกว่าเฮ้ยกับสายน้ำเนี่ยมันพิจารณาทอดผ้าบังสกุลได้เลยและแล้วไอ้ฝีพายที่ไม่เห่าเป่งฝีพายไม่เห่าเป่งไม่ยอมจะเป้งสมชื่อพรนภัสราไล่ไม่ทันครับปล่อยให้คู่ต่อสู้พรพระเจ้าเสือสิงห์ลำนังหนีเข้าเส้นชัยไปแบบไร้คู่ต่อสู้
ครับเมื่อเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีแดง ให้กับทีมเรือสิงห์ลำนังพรพระเจ้าเสือจากอำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรเป็นฝ่ายชนะครับ
The winner is สิงห์ลำนางพรพระเจ้าเสือเจ้อหลุนตัวหัวเชิงเจ๋อชื่อสิงห์ลำนางพรพระเจ้าเสือ
Thank you.